ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกระดูกหมู ฝันเห็นกระดูกหมู แปลว่าอะไร จริงๆเอ๋มองว่าถ้าฝันเห็นพวกกระดูกสัตว์อะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นเลข7นะ เพราะว่ากระดูก เป็นแกนหลักของร่างกาย แกนหลักของร่างกายมันจะเป็นเลข7ฝันเห็นพวกกระดูกไก่กระดูกหมู กระดูกเป็ดอะไรแบบเนี้ย ก็ควรทำบุญนะ เราเอาชีวิตของเขามาต่อชีวิตเราอะ หมู เป็ด ไก่ วัว ปลา หอย ทำบุญให้กับสิ่งมีชีวิตที่เราอะ กินเข้าไปอะ เรากินหมู กินเป็ด กินไก่ กินวัว กินสิ่งมีชีวิตพวกเนี้ยก่อนตายมันก็ทรมานอ่ะ กรรมอยู่ที่คนทำ บาปอยู่ที่คนกิน การที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางทีมันก็มาจากสิ่งมีชีวิตที่เรากินเข้าไป ควรทำบุญนะ ฝันเห็นพวกกระดูกสัตว์เนี่ย กระดูกวัว กระดูกหมู กระดูกไก่เนี่ย ควรทำบุญให้กับสิ่งมีชีวิตที่เราเคยกินเข้าไปด้วย คุณต้องระวังนะ มีคนอายุน้อยกว่า จะมายืมเงินคุณ มีคนอายุน้อยกว่าจะมาหลอกยืมเงินคุณ ช่วงเนี้ยชีวิตของคุณเนี่ย กำลังจะพบกับความเจริญรุ่งเรือง คุณจะมีชื่อเสียง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะหาเงินได้เยอะ จะได้กำไรจากธุรกิจที่ทำ ถ้าคุณเปิดร้านขายเครื่องดื่ม ขายกาแฟ ขายเหล้า ขายเบียร์เนี่ย คุณจะได้เงินเยอะ คุณจะหาเงินได้มากจากธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ มีคนอิจฉาในความสามารถของคุณ มีคนนินทาว่าร้ายคุณในเรื่องการเงิน แต่คุณเนี่ยเป็นคนฉลาดและเป็นคนเก่ง มีคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ คนคนนี้ไม่รู้จักคุณดีพอแล้วเขาก็นินทาคุณ ซึ่งเป็นเพื่อนคุณเนี่ยแหละนินทาคุณ แต่สุดท้ายเนี่ยบุคคลผู้นี้ก็ดวงตกในขณะที่เรื่องที่เขานินทาว่าร้ายคุณเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุณ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ เนี่ยมีทั้งผีมีทั้งเทพ มีเทวดา มีเทวดาคุ้มครองเนี่ย มีผีคุ้มครอง มีเทวดาคุ้มครอง คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ คนที่นินทาคุณก็คือเพื่อนคุณเนี่ยแหละ ตอนนี้คนที่เคยนินทาคุณเนี่ย ดวงตกหนักมาก หลังจากนี้ภายใน10วัน จะมีคนอายุน้อยกว่า มาขอยืมเงินคุณ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นญาติคุณ อาจจะเป็นญาติที่แบบเป็นคนอายุน้อยกว่า เป็นญาติที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เนี่ยจะมีคนน่ะมายืมเงินคุณ คนอายุน้อยกว่าคนเนี้ย อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติคุณ ช่วงเนี้ยคุณน่ะมีเทวดาคุ้มครองค่ะ คุณควรจะทำบุญให้กับ สถานทำบุญให้กับพวกไอ้เนี่ย สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะ มันเป็นรูปพยาบาลอุ้มเด็กอะทำบุญให้กับโรงพยาบาลค่ะ ทำบุญให้กับ โรงพยาบาล มูลนิธิ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร เนี่ยมีคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะมายืมเงินคุณ บางคนน่ะอาจจะไม่ใช่ญาติคุณก็ได้นะ คนอายุน้อยกว่าที่จะมายืมเงินคุณเนี่ย บางคนน่ะอาจจะเป็นญาติคุณ แต่คนนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันมีอยู่สองคน คนนี้อาจจะไม่ใช่ญาติ คนนี้เป็นญาติ เลข นำ โชค 84 84 48 84 48 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ